สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดี เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้เรา มา mix หินคลุกครับนี่ ดับแรกก็ลง scarify ก่อนครับ ลง scarify ก่อน เกรดเดอร์ 140 H VHP ตัวนี้ scarify หน้าครับ scarify อยู่หน้า เพื่อนมองไม่เห็นหรอกครับ <laughs> ใบมีดบังอยู่ ลง scarify กับงาน mix หินคลุก เตรียมกัดรีไซเคิลครับ เตรียมรีไซเคิล โอ้ เช้าเช้านี่ บรรยากาศสดชื่นมากครับ หลังฝนตกเมื่อวานก็ ฝนตกหนักอยู่ครับ พนมดงรัก ปราสาทตาเมือนธมนี่ ติดเขตชายแดน scarify อยู่ หน้าครับคันนี้ อยู่หลังล้อหน้า อยู่หน้าล้อหลัง <laughs> เอาช่วงสั้นๆครับตรงนี้ กลับรถก่อนครับ เมื่อวานเราก็ mix แปลงนี้ไปแล้วครับนี่ เมื่อวานเรา mix แปลงนี้ก็ โดนฝน มา เส้นนี้แต่ก่อนเรามาบุกเบิกครับเส้นนี้ ก็จะทำยากเพราะว่ามีแต่ร่ม ไม้ครับ เจอหน้าฝนก็ วัสดุเราก็ไม่แห้งสักทีครับ จะแห้งฝนก็ตก จะแห้งฝนก็ตก บุกเบิกป่าครับแต่ก่อนสมัยก่อน เป็นร่องน้ำเลย แล้วก็ถมร่องน้ำให้เป็นถนน แล้วเราก็ขุดถนนให้เป็นร่องน้ำ อะไรนี่ <laughs> ทีมงานเรา เนาะ ลงสแกนิฟายก่อน โอ้กิ่งยาง ตีกระจกไหมนี่ นั่น โอ้กิ่งยางกิ่งยาง โอ้ เดี๋ยวระวัง <laughs> ระวังดีดหน่วยตานะครับ <laughs> ดีดหน่วยตาก็ว่า วันนี้เราก็มาคนเดียวครับ รถบดรถน้ำก็จะตามมาทีหลัง แต่ผมว่าวันนี้เราไม่น่าใช้รถน้ำหรอกครับ <laughs> เพราะว่าฝนตกเมื่อคืนหนักหินเราก็เปียกพอสมควรครับ หินก็เปียกพอสมควร จะแห้งหรือเปล่าโอ้ โหกิ่งยางใหญ่ครับเกือบโดนกระบอกไฮดรอลิกครับ ลำบากครับ ก็ให้เจ้าของสวนเขามาตัดออกก็ยังไม่มาตัดสักที ถ้าเราจะเอารถ แมคโครมาหัก ก็กลัวฉีกของเขา กลัวกิ่งยางเขาจะฉีกครับ เอากลับรถก่อน ลงสแกนิฟายเสร็จเราก็ mix ครับนี่ mix หินคลุก โอ้ทำไมมันแดงแท้ <laughs> ฝนตกเมื่อวานก็หินเปียก อยู่ครับนี่ไม่ต้องใช้น้ำแล้วครับนี่ โอ้ รถบดก็ยังไม่มาครับ ก็พอดีแหละ เรามิกซ์เสร็จน่าจะมา เมื่อวานฝนตกหนักครับ หินเปียกหน่อย ดีเลยไม่ต้องใช้น้ำ เอา กลับมาอีกทางครับ กลับมาอีกทาง วันนี้ก็น่าจะสองแปลงครับวันนี้ วันนี้หินไม่เข้าครับ สองแปลง สองแปลงก็ แปลงละ 200 เมตร ก็ประมาณ 400 เมตรครับ ถ้าฝนไม่ตก <laughs> ก็น่าจะเสร็จ เอา ถึงจุดกลับรถแล้วครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ